อะไรเอ่ย
หัวข้อที่ว่า
ครับผม
ถ้าคุณติดฝนเนี่ยครับฝนที่ตกลงมาเนี่ย
ครับ ฮะ
ถ้าติดฝนได้กับใครสักคนเนี่ยอยากติดฝนอยู่กับใครครับ
โรแมนติกจังเลยนะอา Kacha ล่ะจ้าอยากติดกับใครครับผม
ถ้า อยากติดฝนกับใครเหรอครับ
ฮะ คิดนานอย่างนี้เดี๋ยวพี่ตอบให้เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จะตอบว่าเฮ้ยเต๋าอ่ะเอ้
อืม พี่จะตอบว่าอะไรครับ โอ้ ย
ย เฮ้ย
ติดบ่อยแล้วเปลี่ยนคนบ้าง
อ๋อเหรอเหรอเอาเคยติดฝนกับเต๋าเหรอ
ไม่ครับหมายถึงว่าอยู่ในบ้านนะตัวติดกันบ่อยแล้ว
อ๋อ
แหมเกือบไปไม่ถูกเลยยังไงล่ะ
แหมพี่ก็คิดว่าจะจิ้นนะ Kacha ติดฝนกับเต๋าจะทำอะไรกัน
โอ้ พอเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อ่าโอเคนะฮะใครที่ต้องการที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะฮะก็คุยกันในหัวข้อนี้แหละนะฮะแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาคุยได้ที่เบอร์
สี่แปดสอง เจ็ดสองสามห้าครับ
ครั้งละ
สามบาทระบบ True Move และ True Move H ครับผม
ครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องฝากแฟนเพจเรา
อ่ะฮะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะฮะ slash เอ เอฟ channel นะครับหรือว่าเราก็มีช่องทางติดต่อทางอีเมลเหมือนกัน
ใช่ครับ
รู้อีเมลไหมคะชา
อ่า
เอ เอฟ channel ที วี at
gmail dot com
gmail dot com นะครับผมใครมีรูปหลุดๆของศิลปินหรือว่าเรื่องราวอะไรอยากที่จะติชมรายการ Follow Me ก็ส่งเข้ามาได้นะฮะแต่ว่า
อย่าลืมนะหัวข้อนะครับ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อว่า follow me มาด้วย
Follow me ไม่งั้นประเดี๋ยวทีมงานจะสับสน
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้วันนี้เอ้ยยังยังยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ยัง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 
เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่ง
เว็บไซต์
เป็นเว็บไซต์ที่เปรี้ยวมากเว็บไซต์ true music dot com
ครับผม
เพราะจะมีแต่ผลงานของศิลปินที่คุณสนใจและชื่นชอบเต็มไปหมดเลยนะฮะใครอยากเข้าไปฟังโหลดโหวตแชร์อะไรเข้าไปใน True Music ได้เลย
ยังไม่หมดครับพี่
มีเหรอ
เรายังมีอีกหนึ่งที่
มีอะไรครับ
True Vision ช่อง หกสิบห้า ครับ เอ เอฟ Channel นะในนั้นจะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวผลงานของพวกเราตอนนี้พวกเราทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับในนั้น
ถูกต้อง ครับผม
มีให้ชมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็เข้า ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
อ่าโอเคนะฮะอ่าทีนี้เรื่องที่เราจะมาคุยวันนี้เนี่ยเกริ่นก่อนแล้วกันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางครับ Kacha ครับ
เออ ครับผม
แต่ว่าความพิเศษของเราเนี่ยถ้าการเดินทางอยู่บนท้องถนนธรรมดาท้องถนนธรรมดา
อ่ะ
ก็จะไม่พิเศษถูกไหมฮะ
แล้วถ้าเดินทางไม่พิเศษต้องเดินทางแบบไหนครับ
เดินทางบนอากาศโดย
โดย
เครื่องบิน
อ่า
ครับผมอ่ะ
ถ้าพูดถึงการเดินทางบนเครื่องบินผมว่าหลายๆคนกลัวแน่นอน
แน่นอน
อย่างตอนผมขึ้นเครื่องบินแรกๆผมก็รู้สึกกลัวครับ
ครับนานหรือยังฮะ
ก็
ไม่ต้องคิดเยอะ Kacha Kacha เพิ่งขึ้นเมื่อปีก่อนพี่รู้เพราะว่าดูจากลักษณะ Kacha น่าจะยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเพราะดูน่าจะไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์สำหรับพี่เนี่ยก็
ครับ
ขึ้นมาเมื่อประมาณช่วงตั้งแต่เด็กๆพี่ประมาณว่าเป็นโอวูอยู่ในครรภ์แม่แม่ก็พาขึ้นเครื่องพี่ก็จะจำความรู้สึกไม่ค่อยจะได้
ครับ
ใช่แต่ว่าอ่านั่นแหละฮะเดี๋ยวเราเกริ่นแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าเราจะยังไม่เล่าว่าเราจะเล่าอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินนะฮะแต่ว่าต้องมาติดตามชมช่วงหน้าตอนนี้เรามี
ครับ ครับ
เอ็ม วี มาคั่นถูกไหม
ตอนนี้เรามี เอ็ม วี มาขั้นครับผม
ครับเพลงอะไรฮะ
เพลงนี้
ของเพื่อนสนิทคุณนะฮะวง
ของเพื่อน วงโคตรหล่อครับ
โคตระหล่อนะฮะเพลง
ณจุดนี้ครับของน้องเฟรม
ของ
AF8 นะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันกับ Follow Me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ
Follow me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow ตะกี้ Kacha มีการซ้อมภาษาอังกฤษ
Follow ครับผม Welcome back <laughs> ได้เหรอ
อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่าเอามาเอามา
ผมว่าเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่
โอเคโอเค เราก็มาเข้าเรื่องกันนะฮะอ่าตะกี้เราเกริ่นกันไปแล้วว่าเราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ
การเดินทางโดยเครื่องบินครับ
ครับผมนะฮะอ่ะเล่าประสบการณ์สักนิดหนึ่งอ่าเป็นไงบ้างความหฤหันหฤโหด มีประสบการณ์ประทับใจบนเครื่องบินไหมฮะ
ก็ครั้งแรกครับที่ขึ้นเครื่องบินครับ
ครับ ครับผม
ไอ้ด้วยว่าที่เราเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบินใช่ไหมพี่เขาเสิร์ฟอาหาร
ฮะ ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาแจกฟรี
อ๋อเหรอ แล้ว Kacha จะทำยังไง Kacha จะยื่นเงินให้เขาเหรอ
ควักตังค์
Kacha แถวบ้านพี่เรียกเสาะกราว
โอ้ย
Kacha ต้องพิจารณาตัวเองใหม่ไม่คือความจริง
ไม่พี่
Kacha สังเกตได้ว่าคนข้างหน้าเขาจ่ายเงินหรือเปล่าไง
ผมก็ไม่รู้ไงพี่ด้วยความแบบอ๋อครั้งแรกเอาเฮ้ยยื่นอาหารมาทำไงควักตังค์แล้วเขาก็ไม่รับ
อ๋อ อ๋อแต่ไม่เป็นไร Kacha ทำอะไรมันก็จะดูน่ารักอ่ะจริงๆเพราะว่าก็จะไม่มีคนโกรธแต่ถ้าเกิดพี่ทำนี้ก็แอร์โฮสเตสจะเอารองเท้าส้นสูงตบหน้านะแต่ว่าสำหรับเหตุการณ์ประทับใจของพี่บนเครื่องบินนี่เลย
อืม อ่าของพี่กิน
Kacha เคยเจอเหตุการณ์ที่เครื่องบินแล่นๆไปอยู่แล้วตกหลุมตกหลุมอากาศไหมฮะ
เคยครับ
เคยเจอมาแล้วแล้ว Kacha รับมือกับมันยังไง
ตอนนั้นเรานั่งอยู่ใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
เราพยายามหายใจเข้าลึกๆเพราะว่าแน่นอนว่ามันน่ากลัว
อ่าฮะ ครับผม
ผมผมผมก็ยังกลัวอยู่แต่พี่กินทำยังไงตอนนั้น
ครับผม สำหรับพี่เนี่ยที่ถาม Kacha ว่า Kacha เคยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่เคยไงก็เลยอยากรู้ว่า Kacha เคยหรือเปล่า
จ้ะ
ใช่นะฮะซึ่งก็ดีที่ Kacha เคยก็จะได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะพี่ไม่เคยก็ไม่มีอะไรจะเล่านะฮะโอเคเข้าเรื่องไหมล่ะ
ครับ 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 อืมผมว่าคุณเข้าเรื่องตั้งนานแล้วเราวนไปไหนเนี่ยกลับมา
อ่าครับผมวันนี้นะฮะข้อมูลของเรานะครับเป็นข้อมูลที่ได้รับการสำรวจจากหนังสือ
Reader Digest ครับผมที่เขาไปถามกัปตันไม่ว่าจะเป็นนักบินต่างๆนะเขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไม่เคยบอกกับผู้โดยสาร
ครับผม อือฮึ ครับผม ใช่แล้วคือบางอย่างเนี่ยเราขึ้นไปในฐานะของผู้โดยสารเนี่ยเราก็จะถูกเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราก็เขาก็จะไม่อยู่ดีมาบอกว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นหรือว่าอะไรยังไงต่ออะไรอยู่ใช่ไหมฮะกัปตันก็จะเป็นคนรับมือคนเดียวเนี่ยแหละหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้อ่าเอาเรื่องราวความลับนะฮะเรียกได้ว่าน่ารู้น่าสนใจเอามาฝากกันอ่ะ
ครับ
Kacha เรื่องแรกเลยจัดไปฮะ
เรื่องแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นเรื่องของกัปตันลอสแองเจลิส
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับกัปตันอเมริกานะครับ
คือเขาเตรียมมาจะเล่นครับคุณผู้ชมอ่ะขอเสียงปรบมือปรบมือให้ Kacha มุกเลย
ไม่น่าเล่นเลยว่า
ฮะทำไมครับผม
ผมลืมเลยเป็นไงล่ะเดี๋ยวนึกออกแล้ว
อ่าอ่าทำไมลอส
กับ
กัปตันที่ลอสแองเจลิสอ่าฮะ
เขาบอกว่า ทุกครั้งนะครับที่คุณเห็นสัญญาณเตือนว่าให้คุณรัดเข็มขัด
ครับผม รัดเข็มขัดครับผม
พึงสังวรไว้นะครับว่าคุณควรจะรีบรัดเข็มขัดทันทีแม้ว่าคุณจะเห็นแอร์โฮสเตสเดินไปเดินมาเดินเสิร์ฟอาหารอยู่ก็ตามครับเพราะว่าข้างหน้าแน่นอนว่าจะต้องมีหลุมอากาศหรือมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนไม่งั้นเขาคงไม่โชว์สัญญาณไฟรัดเข็มขัดให้คุณรัดเข็มขัดซะ
เดินอยู่ ถูกต้อง เขาก็กลัวคือประเด็นอ่ะเขาไม่ได้กลัวเราจะตกเครื่องบินอะไรหรอกนะฮะแต่เรากลัวจะหกคำมัม
ใช่ ใช่ถ้า
หกล้ม
ถ้าเป็นอย่างผม หกล้มลงไปอะไรอย่างนี้คนอาจจะสงสาร
ก็ ใช่แต่ถ้าเกิดอย่างพี่กินก็ทืบมันแล้วก็สมน้ำหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่สิพี่ก็ต้องดูน่าสงสารบ้างนะ
อาจจะเห็นใจ เออ เออ เอาเหรอพี่
อ่าเพราะบางทีลุกพี่ก็ดูน่าสงสารดูขาดแคลนอ่า <laughs> อ่าทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง Kacha ครับผมอันนี้เป็นกัปตันอ่าที่ทำงานอยู่ที่ ยู เอส Airways
อ่ะฮะ
เขาเล่าครับผมว่าอ่าคือคือ Kacha สังเกตมาว่าเวลาเรา ต้องขึ้นเครื่องบินเนี่ยในระหว่างที่เครื่องกำลังเหินฟ้าขึ้น
กำลังกำลัง
ขึ้นไปบน
take off
อ่าโอ้โหแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยภาษาอังกฤษเราว่าเฮ้ยนะฮะขึ้นเครื่องบินอย่างนี้นะเขาก็จะมีการอ่าเตือนว่าห้ามเราลุกออกจากที่นั่ง
ครับ
ให้เราอยู่ประจำที่อ่าอย่าซุกซนอย่าซุกซนถูกไหมฮะแต่ว่าพอเครื่องแล่นขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
สัญญาณก็จะหายไปแล้วคุณก็สามารถที่จะทำธุระทำภารกิจใดของคุณบนเครื่องได้เต็มที่เลยแล้วจะกลับมาบังคับให้คุณนั่งลงอีกครั้งตอนที่เครื่องแล่นลง
อ่าใช่ใช่ใช่ อือฮึ
ซึ่งความแปลกมันอยู่ตรงนี้ Kacha คือในขณะที่เครื่องขึ้นเนี่ย ความเร็วเนี่ยความเร็วของเครื่องน้อยมากความเร็วของการแล่นต่อชั่วโมงเนี่ยน้อยมากไม่กี่ไมล์ต่อชั่วโมงในขณะที่แล่นกันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยสูงก็สูงถึง สามหมื่น กว่าฟุตนะฮะแถมยังแล่นเร็วถึงสี่ร้อยกว่าไมล์ต่อชั่วโมง
โอ้
ซึ่งถือว่าเร็วกว่ามากแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่กัปตันเองทุกวันนี้ก็ยังสงสัยนะว่าในขณะที่เครื่องแล่นด้วยความเร็วและความสูงมากขนาดนั้นทำไมถึงอนุญาตให้ผู้โดยสารทำภารกิจได้ตามสบายตามใจชอบแต่อีตอนที่ลงซึ่งเครื่องมันค่อยๆ ความเร็วมันค่อยๆลดลงทำไมถึงให้นั่งรัดอยู่กับที่
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมต้องหาคำตอบครับ
โอ้ถือว่าถ้าเกิดใครหาคำตอบได้ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุยกับเรานะฮะ สี่แปดสอง เจ็ดสองสามห้า อ่ะเข้ามาส่งเข้ามากันเยอะๆรายการเราอยู่ได้ด้วย เอส เอ็ม เอส
<laughs> จ้า
จ้าอ่ะโอเคกัปตันคนต่อไปเขามีเรื่องอะไรมาเล่า
ยัง อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของนักบินที่แคลิฟอร์เนียครับเขาเคยบอกว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวฟ้าผ่า
ครับผม ครับ ฮะ ครับ
หลายๆคนกลัวแน่นอนครับเวลาขึ้นเครื่องบินมาโอ้ฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างลงมาแต่นักบินคนนี้ครับให้ความมั่นใจและการันตีเลยว่าเขาต้องขับเครื่องบินผ่านดงฟ้าผ่าเป็นประจำ
อืม ครับ อืม
แล้วทุกอุปกรณ์ บนเครื่องบินเนี่ยสามารถป้องกันหรือต้านทานฟ้าผ่าได้เป็นอย่างดีครับไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ อืม คือเรียกได้ว่าทำให้ผู้โดยสารมั่นใจ
เบาใจได้ครับผม
ใช่คือบางคนขึ้นไปก็จะกลัวไงกลัวว่าบางทีไม่ได้กลัวเรื่องของตกหล่มอะไรเลยเรื่องของฝนฟ้าอากาศอะไรน่ากลัว
ใช่เพราะว่าแบบสมมติเรานั่งอยู่ริมหน้าต่างใช่ไหมพี่แบบเปิดไปโอ้โหแบบฟ้ามืดท้องฟ้ามืดมาอย่างเงี้ยเห็นฟ้าผ่าอยู่ข้างๆไกลๆลิบๆมันก็ต้องมีแบบใจแป้วบ้าง
ฮะ ใช่ กลัวมะ กลัว ใจแป้วถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดอันนั้นคือนั่งข้างหน้าต่างแต่ถ้าเกิดสมมติใครนั่งข้างพี่อย่างนี้ก็กลัวเหมือนกัน
ผมว่าเขาจะกลัวพี่มากกว่ากลัวฟ้าผ่าครับ
<laughs> นะฮะก็จะเป็นเด็กดีสอนง่ายแล้วก็ดูหัวไว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะอ่ะก็เอาเป็นว่ากัปตันเขาออกมา confirm ขนาดนี้แล้วใครที่ขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลัวว่าฟ้ามันจะผ่าโดนหัวกระบาลเราจะตายคาเครื่องบินหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะยังไงก็คุณปลอดภัยแน่นอนนะฮะอีกเรื่องหนึ่ง Kacha ครับผมมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ของกัปตันคนหนึ่งเขาไปถามว่าเฮ้ยกัปตันเฮ้ย you กลัวอะไรบ้างอ่ะเวลา you ขับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยกัปตันตอบด้วยความมาดมั่นว่าเฮ้ยเราไม่เคยกลัวอะไรเลยอ่ะสิ่งเดียวที่เรากลัวคือเรากลัวตอนที่ลงจากเครื่องบินแล้วนั่งรถจาก
อ่า
airport ไปโรงแรมแค่นั้นเอง Kacha เข้าใจความหมายไหม
อ๋อ Oh really?
พี่ really นี่เข้าใจความหมายของเขาไหมเออคือเขาต้องการจะบอกว่าอ่า
เข้าใจครับ บนเครื่องบินน่ะไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
เหมือนกับ มันปลอดภัยมากการเดินทางบนท้องถนนน่ากลัวกว่าบนเครื่องบินอีก
อ่า ครับ
ใช่นะฮะอ่านะฮะและที่เราเล่าไปนะครับก็เป็นเรื่องดีๆที่เรานำมาฝากกันแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ถูกไหม
ครับผม
ครับผม
ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ย มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีก
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะเบรกกันไปเรามี เอ็ม วี มาฝากนะฮะ เอ็ม วี เพลง Glad You Come ของวง
The Wanted
The Wanted นะฮะแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับเราในรายการ Follow Me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow โลโลกลับมาอยู่กับเราในเบรกสุดท้ายนะครับ
Follow
กับรายการ Follow Me
เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow นะครับอ่ะ
Follow ครับ ครับ
นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเรามีข้อมูลจากกัปตันนะครับเขามา confirm กันถึงที่เลยนะฮะว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวอีกต่อไปเพราะจากสถิติที่เขาเก็บกันมานะฮะสถิติการที่เครื่องบินตกเนี่ยมีแค่หนึ่งในสี่ล้านกว่าๆเท่านั้นเอง
ก็โอ้โหหนึ่งในสี่ล้านเลยเหรอพี่
อ๋อคือบินไปบินมาสี่ล้านเที่ยวบินเนี่ยมีตกหนึ่งครั้ง
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเยอะมากแล้วจะไปโดนครั้งที่หนึ่งมันก็แหมมันคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้ง
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
เออแต่ก็คือไม่ได้พูดให้คุณประมาทนะแต่ว่าเราก็บอกเอาไว้ให้แบบว่า
ให้แบบมั่นใจ
เบาใจ
ใช่
นะฮะซึ่งก็สถิติการสำรวจนี้เป็นของอ่าอเมริกา
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะ
ฮะ
ที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินบ่อยๆ เรามักได้ยินนะครับว่ากรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ถูกต้องเพราะว่าอะไรแอร์โฮส
เพราะว่าหลายๆคนน่ะไม่เชื่อก็ยังเปิดอยู่ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad โทรศัพท์มือถือต่าง
บางคนขึ้นพอขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องบินปุ๊บถ่ายรูปท้องฟ้าอัพลงอินสตาแกรมนี่
ๆถ่ายรูป ใช่
ใช่
ซึ่งพอคชาได้มารู้เรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันอันตรายมาก
ถูก
เพราะว่าการที่เราใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับมันทำให้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรคลื่นแม่เหล็กเนี่ย
ครับผม อือฮึ
มันไปรบกวนระบบนำร่องของนักบินนะครับ
อืม อ๋อ
พอรบกวนระบบนำร่องของนักบินแล้วเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
คราวนี้ระบบนำร่องเพี้ยนครับ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างหน้าคุณน่ะจะมีหลุมอากาศ
อืม
หรือมีวัตถุอะไรบินมาข้างหน้าหรือเปล่าครับ
อ่า อ่าเพราะมันจะมันจะเช็คไม่ได้ถูกไหมมันไปรบกวน
ใช่ ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวมากครับ
น่ากลัวสิเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งวิ่งอยู่เสร็จปุ๊บเกิดข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรมีฝนฟ้าคะนองอยู่อย่างนี้
ใช่เนี่ยจะเป็นแบบหนึ่งจุดเล็กๆที่ทำให้เครื่องบินตกก็เป็นได้
อ่าเกิด ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากเครื่องบินตกเนี่ยขึ้นไปบนเครื่องบินปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ควรทำคือรีบปิดมือถือนะ
ปิดมือถือครับ
นะเดี๋ยวไปรบกวนสัญญาณเขาใครเล่นอยู่ข้างๆก็ตีหัวมันแล้วก็บอกให้มันปิดซะ
เอาเอางั้นเลยเหรอพี่
เอางั้นเลยฝรั่งบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
close มือถือ
Close
<laughs> ปิดมือถือซะ
again please
ไม่ได้ไม่ได้
close มือถือ
เดี๋ยวขอไปเปิด dictionary เช็คให้ชัวร์ก่อน
ห่วย
ใช่คือบางทีเนี่ยแต่พวกฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะมีวินัยอยู่แล้วล่ะ
ใช่
คนไทยเราเนี่ยแหละนะซึ่งก็ก็เตือนเตือนกันหน่อยละกันนะฮะเขาสั่งอะไรก็ทำกันไปเป็นเด็กดีกับเขาหน่อย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับของที่นั่งบนเครื่องบินคชาชอบนั่งตรงไหนบนเครื่องบิน
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อย ไม่ค่อย fix เรื่องที่นั่งนะครับว่า
เพราะว่าไม่เคยจองเองเขาจองให้ตลอด
ใช่เขาจองให้ตลอดเขาให้จัดผมนั่งตรงไหนผมก็นั่งตรงนั้น
ก็นั่งตลอดใช่ไหมฮะ
นั่งปั๊บหลับปุ๊บ
อ๋อ Kacha จะเป็นสไตล์นั้นแต่ว่าสไตล์ของพี่นะนะต่อให้เขาจองให้พี่ก็ต้องบอกว่าขอโทษนะขอกลางเครื่องบิน
โอ้โห
พี่จะต้องมีการคุยกับเขาแล้วบอกว่าต้อง fix ที่ให้พี่เพราะว่าถ้าเกิดให้พี่ไปนั่งริมริมหัวหัวอย่างงี้พี่ไม่นั่ง
ทำไมครับ
พี่บอกเพราะว่าเรื่องมันมีอย่างนี้ครับกัปตันเขาบอกเอาไว้บอกว่าที่นั่งบนเครื่องบินเนี่ยเนื่องจากว่าโดยเฉพาะยิ่งเรือบินลำใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
โอ้ดูใช้คำว่าเรือบิน
ใช่เรือบินแบบโอ้โห
อ่าโดยเฉพาะเครื่องบินลำใหญ่ๆเขาจะบอกว่าไงหัวกับท้ายเนี่ยมันจะโคลงมันจะโคลง
อ่า
อ่าคือ ให้เปรียบเสมือนเหมือนกับเลื่อยอย่างเงี้ย ไอ้ส่วนปลายหัวเลื่อยมันก็แบบว่ามันก็โยกไหวโยกไหวแต่ส่วนที่มั่นคงที่สุดคือมันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเครื่อง
อ๋อ อ๋อตรงกลางเครื่องใช่ไหมครับ
อ่าตรงตรงแถวแถวปีกนะฮะซึ่งถ้าเกิดอ่าเราไปนั่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามัน
อื
มันมันคงแล้วก็ไม่ไม่โคลงเคลง
ม ก็คือนั่งตรงนั้นจะเป็นจุดที่สบายที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่เวลาพี่ขึ้นเครื่องบินพี่ก็จะสั่งจองทั้งแถวแล้วพี่ก็จะนั่งคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
ใช่เพราะว่ามันจะมันเหมาะกับพี่เพราะว่าพี่ไม่อยากให้ใครมารบกวนการนั่งเครื่องบินของพี่
ครับ
จริงๆคือสงสารเพราะว่าเขาจะติดโรคจากพี่เพราะโรคพี่เป็นพาหะในเรื่องของเชื้อเกลื้อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มิอืมมิน่าล่ะพี่เวลาผมนั่ง first class ทีไรนะก็ยังรู้สึกไม่สบายขนาดนั้น
อ๋อเหรอ Kacha นั่ง first
อืม
น้ำลาย Kacha พี่ขอโทษคุณผู้ชมไม่เห็นน้ำลายกระเด็นใส่ Kacha
คุณผู้ชมไม่เห็นครับเราสามารถพูดกันต่อได้นะ
ฮะ Kacha นั่ง first class เหรอฮะ
ครับผมทุกครั้งเวลาผมไปไหนเนี่ยผมนั่ง first class ตลอด
อ่างั้นถาม Kacha ดีกว่า first class เขามีอะไรแจกบ้าง
ก็สบู่สองก้อนไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โรงแรม
เอาละ
นะอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าเรื่องหนึ่งที่เอามาเตือนได้ข่าวว่ามีอีก
มีอีกครับ
ครับผม
หลายๆคนก็รู้กันว่าอยู่อยู่เวลาอยู่บนเครื่องบินเนี่ยคือปลอดภัยที่สุดแล้วแต่สหรัฐอเมริกาเขาห่วงใยมาก
อือหือ ครับ
ห่วงใยจนกระทั่งถึงเรื่องทัวร์
ทำไมถั่วอะไร
เพราะเขามีการ <laughs> เรียกว่าอะไร
เขาอะไรห้ามกินถั่วเขียวบนเครื่องบินห้ามกินแบบว่าต้มถั่วอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ ห้ามเอาถั่วลิสงขึ้นเครื่องบินห้ามแบบเสิร์ฟถั่วลิสงบนเครื่องบินครับ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าหลายๆคนน่ะเขากลัวว่า ผู้โดยสารหรือว่านักบินก็ตามเนี่ยจะแพ้ถั่วลิสงบนเครื่องบินมันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อ๋อ แล้วคือยังไงทำไม ก่อนที่แอร์โฮสเตสจะยื่นก็ถามเขาสิว่าแกแพ้หรือเปล่าแกแพ้หรือเปล่าแกแพ้ฉันไม่ให้ก็ถามไม่สิทำไมต้องมาถึงกับห้ามเสิร์ฟ
ไม่ ในความในความคิดผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องโจ๊กอีกเรื่องหนึ่งไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าแบบปัญหาใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าเอ่ยเครื่องยนต์ไม่ทำงานหรืออะไรไม่ทำงานมันดูเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมาก
อ๋อ อือหือ
แต่ที่นั่นเขากลับแบบห่วงใยและกลับเถียงกันเฉพาะเรื่องถั่วลิสงเล็กๆเนี่ยแหละครับ
เล็กๆ ความจริงก็อาจจะไม่เล็กนะครับเพราะถ้าเกิดกินเข้าไปเยอะแล้วพายลมออกมาทีหนึ่งเนี่ยก็จะส่งกลิ่น เย้ายวนไปทั่วก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดแล้วล่ะที่เรานำมา ฝากกันนะครับ
ใช่ผมว่าอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ย
อืม
เลิกกลัวเครื่องบินหรือแบบคิดที่จะลองนั่งเครื่องบินดูบ้างเพราะผมว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรสะดวกแล้วก็ปลอดภัย
สะดวกรวดเร็วใช่นะคือบางคนแต่แต่คือบางคนก็อยากนั่งไง Kacha แต่ทุนทรัพย์ไม่มี Kacha อย่างพี่มีนอย่างเงี้ยพี่บอกตามตรงว่าพี่มีนมักจะบ่นกับพี่กรีนพี่อยากนั่งเครื่องบินพี่อยากนั่งเครื่องบินทำไมล่ะเจ๊เจ๊ก็นั่งสิเจ๊ก็นั่งสิเจ๊พี่ขอพี่ไม่มีทุนทรัพย์
โอ้เอาแล้วครับ อืม
นะฮะซึ่งก็อาถ้าเกิดใครที่อยากจะบริจาคทุนทรัพย์เจมีนนะให้เอาเงินมาฝากไว้ที่กรีนได้ นะฮะสองหมื่นถึงสามหมื่นต่อเที่ยวนะครับก็เอามาไว้กันได้ หรือว่าจะฝากผ่านมาทางคชาก็ได้
งั้น งั้นตอนนี้ผมตกอยู่ท่ามกลางสงครามโดยไม่ได้ตั้งตัวนะครับ
ไม่ได้อะไรพูดเล่นเป็นเรื่องเล่นเออเล่นกันเล่นๆนะฮะอ่ะเอาเป็นว่านี่ก็อย่างที่เราบอกไปก็เรื่องเจ๋งๆมาคุยกันนะครับแต่ว่าเรื่องราวดีๆวันนี้
เหรอ
เวลามันหมดลงแล้ว
แต่เรายังมีวันอื่นอีกนะครับมีเรื่องราวดีๆอีกหลายๆเรื่องเนี่ยที่คุณจะต้องติดตามที่คุณจะต้อง
ถูกต้อง ครับผม
follow อย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องนะฮะซึ่งก็ช่วงสุดท้ายนี้นะครับใครที่อยากมีข้อคิดเห็นหรือว่าอยากที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยพูดคุย
ปวด ร่วมร่วมพูดคุย
แม่ทำกับคชานี่มันตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกนะฮะอ่าซึ่งก็อ่าใครอยากที่จะ สื่อสารกับเรา connect กับเรา
อ่าฮะ
อ่าผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะฮะก็เข้ามาได้ทั้งทาง Facebook นะครับที่แฟนเพจ เอ เอฟ Channel นะครับผม
เข้ามากดไลค์กัน
หรือว่าอีเมลย้ำอีกทีไหม
อีเมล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 เป็นไงล่ะเออ
เอ เอฟ Channel
เอ เอฟ channel at gmail dot com
เอ เอฟ Channel ที วี at gmail
เออเอ เอฟ channel tv at gmail dot com นะครับผมเป็นไงล่ะเป็นตั้งแต่ต้นรายการยันปิดรายการก็ยังเป็นอยู่
ครับผม ไม่เป็นไรก็บอกแล้วว่าคชาทำอะไรก็ดูน่ารักอะ
น่ารักเหรอ
<laughs> นะฮะส่วนสุดท้ายนะครับผม เว็บไซต์ที่ให้ชีวิตพวกเรานะครับคุณสามารถพบกับผลงานเพลงของศิลปิน เอ เอฟ รวมถึงศิลปินอื่นๆได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิ ก ดอทคอมนะครับผมก็เข้าไป
music dot com
ฟังโหลดโหวตแชร์ทั้งหลายทั้งปวงได้ในเว็บไซต์นี้เลย
ในนั้นก็จะมีเพลงเรื่องน่าอายของพี่กรีนอยู่ด้วยนะครับ
แล้วเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นและอะไรของคชามากมาย Kacha ต่อไปนะนี่มีกี่ซิงเกิลละ
ตอนนี้มีสองเพลงครับ
มีสองซิงเกิลนะฮะอ่ากี่ปีตอนนี้ระยะเวลา
หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีพี่สองปีมีหนึ่งเพลงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะจะออกมาอีกหลายๆซิงเกิลแล้วคุณต้องเนี่ยแหละก็เข้าไปใน True Music นะแล้วไปฟังกันนะถูกไหม
ครับผมสำหรับใครที่อยู่บ้านแน่นอนว่าดูรายการเนี่ยคุณต้องอยู่บ้านอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ก็อย่าลืมนะครับ เอ เอฟ Channel หกสิบห้า นะครับ True Vision นะในนั้นก็จะมีผลงานต่างๆของพวกเรา
ครับผม
เอ เอฟ เนี่ยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับรู้อย่างแน่นอนนะครับ
ถูกต้องนะครับรักใครชอบใครก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วย
ครับผม
ครับผมอ่ะวันนี้นะฮะเวลาของเราหมดลงแล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับผม
นะฮะมันเป็นเรื่องของฝาแฝดที่เราแยกกันไม่ได้หรอก
แยกกันไม่ได้ครับผมว่า
ครับผม
เราสองคนจับคู่กันนี่แซ่บสุดแล้ว
แน่นอนถูกต้องนะฮะจับว่าคุยกันบ่อยๆนะฮะโปรดิวเซอร์ฝากไปถึงนะครับเอาล่ะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนละ
เออ ครับผม
ครับผมขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
Follow me เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
บ๊ายบาย